ผมไม่เคยคิดว่าการพาภรรยาไปหาหมอในเช้าวันธรรมดา จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนชีวิต ผมไปตลอดกาลเช้าวันนั้นภรรยาของผมมีอาการปวดท้องรุนแรงมากจนตัวเธอสั่นผิวซีด และใบหน้าซีดเหมือนกระดาษ ผมรีบพาเธอขึ้นรถแล้ว เร่งความเร็วไปยังโรงพยาบาลใกล้บ้าน โดยไม่สนใจสัญญาณไฟจราจร หรือรถที่แล่นอยู่รอบตัวผมพยายามให้เธอนั่งอย่างสบายที่สุด แต่ก็เห็นได้ชัดว่า เธอกำลังเจ็บปวดมากจนไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากถอนหายใจแรงๆ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเต็มไปด้วยผู้ป่วย และเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ก้องกังวานเสียงโทรศัพท์พยาบาลที่วิ่งไปมาพร้อมกับรถเข็น และเสียงเตือนจากเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพทำให้ผมรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนช้าลงผมก้าวตามภรรยาไปอย่างระมัดระวัง และติดต่อกับพยาบาลว่าผมขอให้เธอได้รับการตรวจอย่างรวดเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาพยาบาลเรียกชื่อภรรยาของผมให้เข้าไปในห้องตรวจปัสสาวะ ผมเดินตามเข้าไปพร้อมกับความรู้สึกกังวลใจเต็มหัวใจ แต่ทันใดนั้นหมอหนุ่มในชุดกาวขาวเรียกผมให้เข้าไปใกล้ และกระซิบเบาๆข้างหูผมว่า รีบแจ้งตำรวจ คำพูดนั้นทำให้ร่างกายผมแข็งทื่อหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะผมหันไปมองหมอ ด้วยความสับสนหมอ จ้องตาผมด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเหมือนพยายามบอกว่าชีวิตของเรากำลังตกอยู่ในอันตรายผมก้าวถอยหลังเล็กน้อย มือที่จับประตูไว้สั่นไม่หยุด เกิดอะไรขึ้นครับหมอครับทำไมต้องตำรวจ ผมไม่เข้าใจ ผมถามเสียงสั่น แต่หมอกลับส่ายหน้าอย่างหนักแน่น นี่ไม่ใช่เรื่องป่วยธรรมดาสิ่งที่อยู่ในตัวเธอ มันไม่ธรรมชาติเลย และมันอาจเป็นภัยต่อเธอ และคนรอบข้างเราต้องจัดการทันที ความหวาดกลัวและความไม่เชื่อเข้าครอบงำผมความรู้สึกสับสนแผ่กระจายจากหัวจรดปลายเท้าผมมองภรรยาที่กำลังยืนอยู่ในห้องตรวจด้วยใบหน้าที่เจ็บปวด และตื่นกลัวผมพยายามก้าวเข้าไปจับมือเธอแต่หมอกลับกวักมือให้ผมอยู่ด้านนอก และพูดเบาๆว่าไม่ ผมต้องทำอะไรสักอย่างก่อน หมอหยิบโทรศัพท์ขึ้นและกดหมายเลขบางอย่างเสียง ผู้ชายรับสายดังแผ่วๆผ่านโทรศัพท์ตำรวจครับ เรามีเหตุฉุกเฉิน หมอกำลังรายงานเหตุการณ์ โดยไม่ถอดใจจากสถานการณ์ผมยืนมองด้วยความหวาดกลัว และใจเต้นแรงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนเร็วขึ้นจนผมแทบจะล้มลง ในขณะที่ผมพยายามทำใจและสงบสติความคิดในหัวผมก็วิ่งเร็ว จนแทบจะไม่สามารถตามทันผมเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุทางการแพทย์ แต่มีใครบางคนซ่อนอยู่เบื้องหลังบางสิ่งบางอย่างที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเราสิ่งที่หมอกล่าวทำให้ผมรู้สึกถึงความอันตรายที่มองไม่เห็นเหมือนกับว่าภรรยาของผมตกอยู่ในกับดักที่เราไม่เคยรู้ ผมพยายามนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในชีวิตของเราผมลองถามตัวเองว่า มีใครมายุ่งเกี่ยวกับเรา หรือมีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นที่บ้านที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนบ้าน แต่คำตอบก็ไม่ชัดเจนทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องปกติจนกระทั่งเช้านี้ หมอทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าความสงบที่ผมเคยคิดว่ามีมันเป็นแค่ภาพลวงตา พยาบาลเข้ามาในห้องตรวจพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์หลากหลายชนิด พวกเขาเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว และระมัดระวังผมมองทุกการเคลื่อนไหวด้วยสายตาสั่นเทาภรรยาของผมถูกพาตัวไปยังห้องตรวจอื่นหมอ และเจ้าหน้าที่ล็อกประตูอย่างรอบคอบผมยืนอยู่ด้านนอกไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอ และหวังว่าจะไม่สายเกินไป ขณะนั้นผมได้ยินคำพูดแผ่วๆของหมอผ่านประตู นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพเธออาจเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัวคำพูดนั้นทำให้ผมหัวใจสั่นแรงผมเริ่มนึกถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินเกี่ยวกับผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่ไม่คาดคิดผมไม่อยากเชื่อว่านั่นจะเกิดกับภรรยาของผมแต่ทุกอย่างรอบตัวกลับตอกย้ำความจริงที่ยากจะปฏิเสธผมเริ่มมองไปรอบๆห้องฉุกเฉินเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนกำลังสังเกตการอยู่ไกลๆเหมือนพวกเขาได้รับแจ้งเหตุล่วงหน้าผมเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมีการวางแผนอย่างรอบคอบทั้งโรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้คนแต่เหมือนทุกคนมีบทบาทเฉพาะที่ถูกกำหนดไว้ผมพยายามโทรหาญาติของผมแต่เสียงสัญญาณว่างเปล่าก้องอยู่ในหูทุกครั้งที่ผมคิดว่าจะขยับไปหาภรรยามีเจ้าหน้าที่เข้ามาเตือนให้ผมอยู่ด้านนอกความรู้สึกไร้พลัง และความวิตกกังวลครอบงำจิตใจผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอและหวาดกลัวเท่านี้มาก่อน ข้างในห้องตรวจเสียงเครื่องมือทางการแพทย์และเสียงพูดคุยเบาๆของหมอทำให้ผมรู้สึกถึงความตึงเครียดที่แทบจะสัมผัสได้ผมเริ่มจินตนาการถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับภรรยาของผมความคิดในหัวผมเหมือนวิ่งเร็วเกินกว่าที่ผมจะควบคุมได้ผมเริ่มนึกถึงคดีที่เคยเห็นในข่าวผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อของสิ่งแปลกประหลาดหรืออาชญากรรมที่ไม่คาดคิดผมเริ่มเชื่อว่าภรรยาของผมอาจเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่เรายังไม่รู้ทุกนาทีที่ผ่านไปความวิตกกังวลยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมพยายามทำใจแต่ก็ทำไม่ได้ภาพของใบหน้าภรรยาที่เจ็บปวด และสั่นเทาของเธอยังคงปรากฏชัดในหัวผมผมรู้สึกว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับจำกัดความสามารถของผมผมเริ่มสงสัยว่าถ้าไม่ได้รับคำแนะนำจากตำรวจทันทีเรื่องนี้อาจลุกลามเป็นภัยร้ายแรงได้ผมพยายามนึกถึงทางออกผมควรทำอะไรดีควรพยายามเข้าหาภรรยาหรือควรรอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่หมอกล่าวว่าเธออาจเป็นเหยื่อ โดยไม่รู้ตัวผมเริ่มคิดว่าผมอาจต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายเกี่ยวกับคนใกล้ตัวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดความคิดเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกหนาวสันหลังและใจหวิว ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มมาถึงผมเห็นพวกเขาส่งสายตาไปยังห้องตรวจอย่างระมัดระวังพวกเขาเคลื่อนตัวเร็ว และเป็นระเบียบเหมือนกับว่าพวกเขารู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมเริ่มสงสัยว่าภรรยาของผมอาจตกเป็นส่วนหนึ่งของคดีใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหมือนกับทุกอย่างถูกวางแผนและกำหนดล่วงหน้าเพื่อปกป้องเธอและคนอื่นๆในขณะนั้นผมเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันทางเวลาผมรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรได้มากนอกจากรอ และเชื่อใจเจ้าหน้าที่แต่ความอดทน และความวิตกกังวลประสานกันจนแทบทำให้ผมคลั่งผมเริ่มคิดว่าเหตุการณ์นี้อาจเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลผมไม่สามารถนอนหลับหรือกินอาหารได้เพราะหัวใจเต้นแรงและความคิดเกี่ยวกับภรรยายังวงเวียนอยู่ไม่หยุดทุกอย่างรอบตัวผมเหมือนหยุดชะงักเวลาเหมือนเดินช้าลงเสียงเครื่องมือทางการแพทย์เสียงเจ้าหน้าที่ และเสียงหายใจของผมเองทำให้ผมรู้สึกถึงความจริงจังของสถานการณ์ภรรยาของผมไม่ใช่แค่ป่วยธรรมดาอีกต่อไปแต่เหมือนกับเธอตกอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและภัยร้ายที่มองไม่เห็น ผมมองไปรอบๆห้องฉุกเฉินเห็นคนไข้คนอื่นๆและเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ของพวกเขาเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องปกติอีกแล้วความรู้สึกกลัวความสับสน และความวิตกกังวลครอบงำจิตใจผมผมเริ่มสงสัยว่าหมอ และเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจรู้บางอย่างที่ผมไม่รู้ผมคิดถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับภรรยาของผม และภาพที่เธอถูกจับตรวจอย่างละเอียดทำให้หัวใจผมเจ็บปวดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมยืนรอด้านนอกห้องตรวจพยายามสงบใจแต่ไม่สามารถทำได้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ของหมอและเสียงพูดคุยกับตำรวจแผ่วๆในหัวของผมเต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวผมเริ่มนึกถึงอนาคต และสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งสองผมรู้สึกว่าทุกอย่างเปราะบาง และไม่แน่นอนผมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอ และหวังว่าเหตุการณ์นี้จะไม่พัฒนารุนแรงเกินไป เช้าวันนั้นผมพาภรรยาไปหาหมอตามปกติผมคิดว่า มันจะเป็นเพียงเรื่องป่วยธรรมดาเหมือนทุกครั้งแต่ทันทีที่เธอเข้าห้องตรวจปัสสาวะผมก็รู้ทันทีว่าบางสิ่งกำลังเกิดขึ้นที่ผมไม่สามารถควบคุมได้ใบหน้าภรรยาซีด และกลัวผมพยายามมองหาเหตุผลที่ทำให้หมอแสดงสีหน้าเคร่งเครียดแต่ไม่มีคำตอบใดๆที่ทำให้ใจผมสงบลงได้หมอเรียกผมเข้าไปใกล้และกระซิบเสียงเบาข้างหูผมว่ารีบแจ้งตำรวจคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าตรงหัวใจผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนใจเต้นแรงจนแทบกระโดดออกจากอกผมพยายามหาคำถามแต่เสียงในหัวผมกลับกลายเป็นความเงียบและความหวาดกลัวหมอจ้องมองตาผมด้วยสีหน้าเร่งด่วนราวกับพยายามบอกว่าเวลานี้สำคัญกว่าชีวิตใดๆผมยืนชะงักพยายามกลั้นใจถามว่า เกิดอะไรขึ้นครับหมอผมไม่เข้าใจหมอส่ายหน้าเบาๆและเอ่ยเสียงแผ่วแต่หนักแน่นว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาสิ่งที่อยู่ในร่างเธอมันอาจเป็นภัยต่อเธอ และคนรอบตัวเราทุกคนเราต้องจัดการทันทีความหวาดกลัวและความไม่เชื่อเข้าครอบงำผมพยายามหาสติแต่หัวใจผมสั่นไปหมดผมมองใบหน้าภรรยาที่กำลังสั่น และเจ็บปวดผมอยากเข้าไปกอดเธอแต่หมอกล่าวว่าอย่าเพิ่งเข้าไปเราต้องป้องกันสิ่งที่อาจเกิดขึ้นก่อนผมรู้สึกถึงความไร้พลังที่ห่อหุ้มตัวผมผมยืนอยู่ตรงนั้นรออย่างหมดหวังหมอหยิบโทรศัพท์และกดหมายเลขบางอย่างเสียงผู้ชายรับสายตอบกลับมาช้าๆตำรวจครับเรามีเหตุฉุกเฉินหมอกำลังรายงานเหตุการณ์โดยไม่ละสายตาจากภรรยาผมผมเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพแต่มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังผมไม่สามารถจับต้องได้แต่ความรู้สึกของผมบอกว่าภรรยาของผมกำลังตกอยู่ในอันตราย ผมเริ่มนึกย้อนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมพยายามมาหาสัญญาณเตือนใดๆแต่ทุกอย่างดูปกติผมสงสัยว่าเราอาจถูกใครบางคนจับตามองหรือมีสิ่งที่เราไม่เคยสังเกตผมคิดถึงเพื่อนบ้านคนรู้จักและเหตุการณ์เล็กๆรอบตัวแต่ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าความลับหรืออันตรายกำลังรอเราอยู่ ขณะนั้นพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเริ่มเคลื่อนตัวเร็วทุกคนทำงานอย่างเป็นระบบผมสังเกตการเคลื่อนไหวของพวกเขา และรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติทุกการกระทำเหมือนถูกวางแผนล่วงหน้า เพื่อป้องกันเหตุการณ์ร้ายแรงผมเริ่มสงสัยว่าภรรยาของผมอาจตกเป็นเป้าหมายของบางสิ่งที่ซ่อนเร้นผมพยายามโทรหาญาติแต่สายว่างเปล่าผมเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว และความอ่อนแอผมไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่ารอ และหวังว่าเหตุการณ์จะไม่บานปลายเสียงโทรศัพท์ของหมอ และคำพูดแผ่วๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้หัวใจผมเต้นแรงทุกครั้งผมเริ่มรู้สึกว่าผมกำลังเข้าสู่โลกที่ไม่เคยรู้จักโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายที่มองไม่เห็น ในขณะนั้นผมเริ่มจินตนาการถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับภรรยาผมเห็นภาพเธอกำลังถูกตรวจอย่างละเอียด และเจ้าหน้าที่เคลื่อนไหวรอบตัวเธออย่างรอบคอบผมเริ่มคิดถึงคดีอาชญากรรมที่เคยเห็นในข่าวผมไม่อยากเชื่อว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นกับเธอแต่ทุกสิ่งรอบตัวบอกผมว่าความจริงกำลังอยู่ใกล้แค่เอื้อมผมมองไปรอบๆห้องฉุกเฉินเห็นผู้คนทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมไม่มีอะไรเป็นเรื่องปกติอีกแล้วความวิตกกังวลเริ่มเข้าครอบงำทุกความคิดผมสงสัยว่าภรรยาของผมอาจเกี่ยวข้องกับคดีหรือเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนผมเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันทางเวลาผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างแต่ทุกอย่างรอบตัวจำกัดความสามารถของผมผมไม่สามารถเข้าไปใกล้ภรรยาได้เพราะหมอกล่าวว่า มีความเสี่ยงผมเริ่มคิดว่าถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจทันทีเรื่องนี้อาจบานปลายเป็นภัยร้ายแรงผมเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเราอาจเปลี่ยนแปลงตลอดไปในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าผมยืนรอด้านนอกห้องตรวจหัวใจเต้นแรงและเต็มไปด้วยความวิตกกังวลผมมองไปยังเจ้าหน้าที่ และพยาบาลที่เคลื่อนไหวอย่างรอบคอบเหมือนทุกคนรู้บางสิ่งที่ผมไม่รู้ผมพยายามหาสัญญาณใดๆที่บอกว่าภรรยาของผมปลอดภัยแต่ไม่มีอะไรบอกได้ชัดเจนความไม่แน่นอนทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอและโดดเดี่ยว ขณะที่ผมยืนรอผมเริ่มคิดถึงอนาคต และสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับชีวิตของเราผมรู้สึกว่าทุกอย่างเปราะบาง และไม่แน่นอนผมไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ความคิดของผมวงเวียนอยู่รอบๆภรรยา และสิ่งที่อาจเกิดขึ้นผมไม่สามารถทำใจให้สงบได้ และทุกนาทีที่ผ่านไปก็ยิ่งทำให้ผมวิตกกังวลมากขึ้นผมเริ่มสังเกตทุกสิ่งรอบตัวตั้งแต่เสียงเครื่องมือทางการแพทย์เสียงพูดคุยเบาๆของเจ้าหน้าที่ และเสียงหายใจของตัวเองทุกสิ่งเหล่านี้ ทำให้ผมรู้สึกถึงความตึงเครียดที่แทบสัมผัสได้ผมเริ่มจินตนาการถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นและคิดถึงวิธีการป้องกันภรรยาของผมผมรู้สึกว่าผมกำลังเข้าสู่การแข่งขันกับเวลาการตัดสินใจและการเคลื่อนไหวทุกอย่างมีผลต่อชีวิตเธอและชีวิตของผมผมพยายามคิดว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนหรือคดีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังผมเริ่มสงสัยว่าภรรยาของผมอาจตกเป็นเป้าหมายของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าการที่หมอกระซิบให้แจ้งตำรวจแสดงให้เห็นว่าผู้เชี่ยวชาญเข้าใจความร้ายแรงของเหตุการณ์แล้วผมรู้สึกถึงความตึงเครียดและความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตทุกนาทีที่ผ่านไปผมรู้สึกว่าเวลาช้าลงผมพยายามคาดการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่มีอะไรชัดเจนทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ และหมอทำให้ผมรู้สึกว่าภรรยาของผมตกอยู่ในอันตราย และผมไม่สามารถช่วยเธอได้ทันทีผมเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเราอาจเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความวิตกกังวล และความกลัวครอบงำจิตใจผมผมพยายามหาวิธีติดต่อใครสักคนแต่ทุกสายโทรศัพท์กลับว่างเปล่าผมรู้สึกโดดเดี่ยว และอ่อนแอที่สุดในชีวิตผมพยายามสงบใจแต่ความวิตกกังวลกลับแผ่ขยายไปทั่วร่างกายผมเริ่มคิดถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับภรรยา และภาพเธอกำลังถูกตรวจอย่างละเอียดทำให้หัวใจผมเจ็บปวดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนผมยืนรออย่างไร้พลังและสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่รอบตัวผมพยายามจินตนาการถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นและสิ่งที่ผมสามารถทำได้เพื่อช่วยเธอแต่ความไม่แน่นอน และความกลัวทำให้ผมไม่สามารถคิดอย่างชัดเจนทุกความคิดวงเวียนอยู่กับความปลอดภัยของเธอ และความเร่งด่วนของสถานการณ์ ขณะนั้นผมเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่สามารถละทิ้งได้ผมรู้ว่าผมต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่คาดคิด และทุกการตัดสินใจอาจมีผลต่อชีวิตของเราผมเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพแต่เป็นกับดักที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังซึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาล